วันนี้มีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดู เป็นภาษาเขมรเขียนเอาไว้บรรยายว่าเป็นสูตรทำน้ำจิ้มอร่อย รสชาติแบบนี้ไม่มีวันลืม โดยเริ่มต้นในคลิปนะคะ ก็เป็นน้ำจิ้มที่มีลักษณะคล้ายๆกับน้ำปลาหวานค่ะ และที่สำคัญที่เห็นได้ง่ายๆก็คือมีการหยิบผลไม้ที่อยู่ข้างๆมาจิ้ม นั่นก็คือมะม่วงเบานั่นเองโดยในคลิปนั้นก็ได้มีการบรรยายนะคะ ว่าส่วนผสมเวลาจะใช้เนี่ยในการทำน้ำจิ้มแบบนี้ให้อร่อยก็คือจะต้องมีกะปิจ้ะ ตักกะปิมาก่อน แล้วก็ที่สำคัญส่วนผสมถัดไปที่จะต้องใช้ก็คือกระเทียมนั่นเอง นำกระเทียมปอกเปลือกให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็นำมาสับให้ละเอียด หลังจากสับกระเทียมเรียบร้อยแล้ว ก็ตั้งน้ำมันให้เดือด พอน้ำมันเดือดร้อนก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้เรียบร้อย จนกระเทียมนั้นเป็นสีเหลือง แต่ว่ายังเหลืองไม่ดีเรียบร้อยเลย ก็ต้องใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนค่ะ แล้วก็นำไปคนคนคนกวนในกระทะ ผสมกับกระเทียมที่เจียวเอาไว้ก่อนหน้านี้ ทั้งๆที่กระเทียมยังไม่ทันจะเหลืองดี ก็เอาน้ำตาลปี๊บลงไปคนแล้วก็คลุกคลุกคลุกเรียบร้อย หลังจากนั้นพอเข้าที่ดีก็นำกะปิลงไปคน แล้วก็คลุกคลุกคลุกใช้ความร้อนแบบไม่ต้องสนใจเลย ยังไงก็ได้ตั้งเอาให้น้ำมันเนี่ยเดือดเอาไว้ก่อน แล้วก็คลุกผสมกระเทียม น้ำมัน แล้วก็น้ำตาลปี๊บ คนจนเข้าเนื้อกันดี หลังจากนั้นเมื่อส่วนผสมนั้นเริ่มงวด ก็ให้เติมน้ำเปล่าเข้าไปซะหน่อย หลังจากนั้นก็คนคนคนให้ส่วนผสมต่างๆนั้นเข้ากัน แล้วก็ลองดูว่าเนื้อของน้ำจิ้มตอนนี้เป็นยังไงแล้ว หลังจากนั้นก็ตั้งเตาสักพักหนึ่ง เติมเกลือเข้าไปนิดหนึ่ง เพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่ได้นำกุ้งแห้งตัวเล็กๆที่ได้เตรียมเอาไว้ แล้วก็คัดเลือกมาอย่างดี ใส่ลงไปในส่วนผสมที่กำลังตั้งกระทะร้อนอยู่ หลังจากนั้นให้นำพริกแห้งมาเติม โอ้ ผสมกันคนคนคนลงไป โดยเตานั้นจะต้องตั้งให้ร้อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ต้องลองชิมดูว่าชอบรสชาติแบบนั้นหรือยัง ถ้าเกิดยังไม่เผ็ดแล้วก็สามารถเติมพริกแห้งลงไปได้เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ลองสังเกตดูว่าเนื้อน้ำจิ้มเนี่ยพองวดแล้วไม่ใสมากจนเกินไป ก็สามารถดับเตา หลังจากนั้นก็ตักใส่ถ้วยได้เลย โดยน้ำจิ้มแบบนี้เป็นที่นิยมกันอย่างมากในหมู่ของชาวเขมรในตอนนี้ เพราะว่าเป็นเมนูที่สุดแสนจะมีรสชาติแซ่บ แล้วก็สามารถกินกับมะม่วงเบาได้เลย มาถึงตอนนี้หลายๆคนรู้สึกคุ้นเคยหน้าตาน้ำจิ้มแบบนี้กันบ้างไหมคะ ว่าคล้ายๆกับน้ำปลาหวานในบ้านเราเลย หลังจากทำเสร็จนะคะ คนที่ทำน้ำจิ้มแบบนี้ก็มีการรีวิวในการรับประทานให้ดูด้วย ว่าน้ำจิ้มแบบนี้เนี่ยเหมาะที่จะทานกับผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวอร่อย แล้วก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นานด้วยนะ โดยในคลิปวิดีโอสอนทำน้ำปลาหวานแบบเวอร์ชั่นเขมรก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ วันนี้จะนำคอมเมนต์ของชาวเขมรมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน มีคนหนึ่งเขาบอกว่าชื่อเทวี บอกว่าชอบวิธีการสาธิตการทำน้ำจิ้มแบบนี้จังเลย ดูแล้วละเอียดดี ชัดเจนมากๆ ฉันทำตามได้เลย รู้ว่าต้องใส่ส่วนผสมอะไรบ้าง และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าพอเห็นแล้วก็หิวเลย อีกคอมเมนต์ชื่อว่าสเรโปฟบอกว่าดูอาหารทุกชนิด ดูแล้วทำไม่ยากเลย ฉันสามารถทำตามได้เลยนะเนี่ย และอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าชื่อชาญรัตนามาเขียนคอมเมนต์ว่าช่วยบอกวิธีทำอาหารให้ละเอียดกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ก็บอกว่าเห็นแล้วหิวเลย แบบนี้ทำไม่ยากด้วยนะ บางคนก็บอกว่าเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย เห็นแล้วอยากจะกินจัง แต่ถ้าทานจะต้องดื่มน้ำตามมากๆ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันชอบดูคลิปวิดีโอแบบนี้จัง วิธีการสาธิตการทำอาหารของคุณเนี่ยชัดเจนมากๆ ไม่มีอะไรปกปิดเลย ฉันชอบจริงๆซึ่งวันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับประวัติน้ำปลาหวานที่มีในเมืองไทยกันคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าน้ำปลาหวานเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมีคำอื่นเรียกมาก่อน เช่นว่าน้ำปลามะม่วง หรือว่ามะม่วงทรงเครื่อง ซึ่งอาจจะคล้ายๆกับระกำหรือว่ากระท้อน โดยปกติแล้ววิธีการทำจะใช้น้ำตาลปี๊บ เคี่ยวแล้วก็ใส่เกลือ พร้อมกับกุ้งแห้ง หอมแดง แล้วก็พริกขี้หนูซึ่งน้ำปลาหวานมีเครื่องปรุงที่สำคัญ นั่นก็คือกะปิ ทำหน้าที่แต่งรสให้มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้น น้ำปลาหวานคาดว่ามีขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ หากย้อนขึ้นไปก่อนหน้านี้ ก็ไม่ได้มีปรากฏหลักฐานแต่อย่างใดที่ได้กล่าวถึงน้ำปลาหวาน ยิ่งสมัยกรุงศรีอยุธยาได้มีช่วงศึกสงคราม ผู้คนไม่มีเวลาคิด หรือว่าจะประดิษฐ์อาหารต่างๆ คิดแต่จะเตรียมเสบียงอาหารที่จำเป็น ส่วนในยุคธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น บ้านเมืองก็ยังคงไม่สงบ จนมาถึงสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ พอบ้านเมืองเริ่มสงบ ก็มีอาหารต่างๆเกิดขึ้น ส่วนใหญ่จะเริ่มมาจากในวังหลวง โดยเฉพาะขนมหรือว่าของกินเล่น เช่นจำพวกผลไม้กวน หรือผลไม้แช่อิ่มโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าโอ้โห สินค้าไทย อาหารไทย เมนูไทย วัฒนธรรมไทย ข้างบ้านเขาลอกไปหมดเลยนะ แบบนี้จะเป็นยังไงเนี่ย ทุกๆอย่างของคนไทยจะต้องจดลิขสิทธิ์ให้หมดแล้วมั้ง ซึ่งในความคิดเห็นของหลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าดีแล้ว ควรจะต้องมีการจดลิขสิทธิ์ เพราะว่าหลายๆอย่างนั้น เมืองไทยเรามีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจน แต่ไม่เหมือนกับข้างบ้าน อยากจะได้อะไรก็ได้แต่ดูแล้วก็พยายามที่จะก๊อปปี้เท่านั้นแหละ ทำอะไรผิดมั่วซั่วไปหมด แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะ น้ำปลาหวานที่ทำเนี่ย หล่อนใส่กระเทียมหรอ กระเทียมเนี่ยจะเข้ากับน้ำปลาหวานยังไง แล้วก็ดูสิ ไปเจียวกระเทียม สักแต่ว่าเจียวกับความร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน ดูแล้วแบบไม่ใช่เลยอะ ไม่รู้ว่าเอาหลักสูตรมาจากไหน ฉันคิดว่าคงจะพยายามทำแล้วก็ดูหน้าตาให้เหมือนของคนไทยมากกว่า อาจจะดูแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วส่วนประกอบเนี่ยเขาใช้อะไรบ้าง แค่อยากจะโชว์ความสามารถว่ามีฝีไม้ฝีมือในการทำครัว แล้วก็มาโชว์ให้คนในประเทศตัวเองดูว่าเนี่ยดูสิ ฉันสามารถ create แล้วก็รังสรรค์เมนูใหม่ๆขึ้นมาได้ด้วยนะ คนไทยจะต้องมาเลียนแบบเราอย่างแน่นอน แต่หารู้ไหมสิ่งที่ทำออกมาเนี่ย โอ้โห ทำให้ทั่วโลกเขารู้เลยว่าตำรับตำราในการทำอาหารไม่ได้มีการเรียนรู้ส่วนประกอบที่ถูกต้องเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะจ๊ะ ขอโทษทีนะ มะม่วงเบากับน้ำปลาหวานเนี่ย จริงๆแล้วเป็นเมนูที่อร่อยมาก แต่ว่าส่วนผสมที่คุณเธอใส่ลงไป รู้สึกว่าจะไม่ใช่ค่ะ ไม่แน่อาจจะทำให้ผลไม้ที่จิ้มแล้วก็มีรสชาติอร่อย กลายเป็นอาหารที่กินเข้าไปแล้ว โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยว่ากินเข้าไปแล้วจะยังไง กระเทียมไปเจอกับพริกแห้งกินแบบนั้นละปูดป๊าดอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะ ใส่น้ำมันลงไปเจียวกับกระเทียมก่อน แล้วก็ทำเป็นน้ำจิ้มเนี่ยนะ กินเข้าไปละเลี่ยนแย่เลย ทำเข้าไปได้ยังไง บางคอมเมนต์บอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่ครูพักลักจำแล้วนะ แล้วก็ไม่ใช่เลียนแบบด้วย แต่เรียกว่าแบบดูแล้วเห็นคนไทยทำแบบไหน แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงสูตร แล้วก็พยายามจะทำให้เป็นเอกลักษณ์ แต่ที่ไหนได้ทำออกมาโอ้โห พอรู้ว่าวิธีทำเป็นแบบนี้แล้วก็ถึงกับกินไม่ลงเลยค่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละ ชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวกัมพูชา เขาถึงได้ทำคลิปออกมาเตือนกันไง ว่าการรับประทานอาหารในกัมพูชาเนี่ย สิ่งที่แนะนำตอนไปเที่ยว คุณจะต้องพกยาแก้ท้องเสียไปด้วยนะ เพราะว่าส่วนประกอบอาหารต่างๆเนี่ยไม่ได้เข้ากันเลย และที่สำคัญส่วนผสมต่างๆ พอเอาของที่มีธาตุไม่ตรงกันมาปนกัน ทำแบบนี้ก็ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน แล้วคนกินก็ต้องไม่สบายท้องอย่างแน่นอน จะเข้ากันได้ยังไงเนี่ย ไปใส่น้ำมันแล้วก็น้ำตาลลงไปโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย แค่ดูอย่างเดียวก็รู้สึกสงสารแทนแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่รู้อย่างเดียวว่าเป็นเมนูมาจากประเทศอะไร แค่นั้นสำหรับดิฉันเองก็จะเลือกรับประทานค่ะ ถ้าเกิดอาหารที่มาจากประเทศข้างบ้านแล้วก็เมนูแบบไหนถึงหน้าตาน่ากิน ดิฉันก็ไม่กล้าเสี่ยงค่ะ